สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสบายดีอุบลจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของวัดสุปัฏนาราม วรวิหาร และศึกษาประวัติความเป็นมาของวัด รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยนะครับ
ความเป็นมาของวัดสุปัฏนาราม คำว่า สุปัตนะนี่แปลว่า ท่าน้ำ รามก็ถือว่าอาราม แล้วแปลเป็นภาษาไทยสั้นๆว่าสุปัตนะแปลว่าวัดที่อยู่ท่าน้ำคำนี้มาจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ที่พระองค์ท่านหลังจากลาสิกขาแล้วพระองค์ท่านจะสร้างวัดคณะธรรมยุต ขึ้นที่หัวเมือง คณะกรรมการเมืองก็เลยได้หาสถานที่ที่ ตรงนี้แหละตรงที่ สร้างวัดอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ทำแผนที่ ทูลรัชกาลที่ 4เมื่อทูลแล้ว พระองค์ท่านก็ไม่ได้ขึ้นมาดูมีแต่แผนที่ก็เห็นว่ามันอยู่คุ้งน้ำพอดี แม่น้ำมูลผ่านแล้วอยู่ในคุ้งน้ำพอดีพระองค์ท่านก็เลย ชำนาญในการ เกี่ยวกับภาษาบาลีพระองค์ท่านก็เลยตั้ง ชื่อวัดนี้ว่า สุปัตนะ เมื่อปีพ.ศ. 2396 พระองค์ท่าน ได้พระราชทานหรือ โปรดเกล้าตั้งวัดนี้มา 2396 แต่ก็ก่อนที่จะสร้างนั้นพระองค์มีพระกระแสรับสั่งแต่ 2393 ใช้เวลา 3 ปีจึงได้ตั้งเป็นวัดมาต่อมาก็ได้ชื่อเต็มๆว่าวัดสุปัฏนารามวรวิหารคำว่าวรวิหารนั้นถือว่าเป็นวัด พระอารามหลวงที่สำคัญของ แต่ละจังหวัดบ่งบอกถึงความเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร หอศิลป์ของวัด เป็นความดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อดีตเจ้าวาดรูปที่ 7ของวัดสุปัฏนารามท่านเป็นคนชาวอุบลราชธานีเป็นพระเมืองอุบล พูดกับคณะสงฆ์ไว้ว่าจะจัดพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง แต่ 2493 ท่านก็พูดไว้แต่ยังไม่ได้จัดเป็นตัวหนังสือก็หลวงพ่อก็ได้เห็น ไปอ่านหนังสือที่บันทึกไว้ แล้วของมันก็อยู่ในสภาพที่ รวบรวมไว้ไม่ได้จัด หลังจากนั้นก็ทางวัดคณะสงฆ์ก็ได้มาจัดตรงนี้ขึ้นเป็นหอศิลปะของวัดหลังจากในการที่สร้างวัดเสร็จแล้วพระองค์ท่านก็สร้างพระอุโบสถหลัง แรก ในช่วง 2396 2399เป็นต้นมาแล้วก็สร้างเสร็จ เป็นไม้ เป็นศิลปะทรงมลิลา ครึ่งครึ่งยุโรปครึ่งครึ่งไทยเนี่ย แล้วแต่มาเป็นไม้ก็ สู้ปลวกไม่ได้ทุกอย่างก็เป็นไปตามสภาพการ ต่อมาก็โบสถ์นั้นก็เป็นโบสถ์เล็กๆก็พัง ดูไม่ได้แล้วก็ หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดไม่รูปไหนแน่ๆกันก็ ปรับใหม่ ปรับแล้วก็มาสร้างหลังนี้ ประวัติ ความเป็นมาของพระอุโบสถหลังนี้ก็เมื่อ 2460 สร้างหลังใหม่แทนหลังเก่าโบสถ์หลังนี้ก็ได้100 ปี100 ปีเศษๆอันนี้คือโบสถ์หลังใหม่ สำหรับพระอุโบสถหลังนี้ผู้ที่ออกแบบให้ เป็นวิศวะจากจบจากนอกมาใหม่ๆ คือนายชวน ปิยพันธ์หรือหลวงสถิตนิมานการ หลวงสถิตนิมานการนี้เป็นผู้ที่จบจากเมืองนอกใหม่ๆเป็นลูกศิษย์ อดีตเจ้าอาวาสรูปที่7คือสมเด็จพระมหาวิโรวงศ์ ว่าเธอไปจบเมืองนอกมาใหม่ๆนี้ทำออกแบบโบสถ์ให้หน่อย ให้เป็นศิลปะสามส่วนสามชาติ ให้เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างเทศด้วยไทยด้วยผู้ที่ออกแบบก็ได้ออกแบบให้ เป็นสามส่วนหรือสามสกุล สำหรับโบสถ์หลังนี้ถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความ แปลกและใหญ่ในยุคนั้น ที่ว่าแปลกนั้นก็เพราะว่า หนึ่ง โบสถ์หลังนี้มีศิลปะอยู่สามสกุล หรือสามชาติ ชาติหนึ่งก็คือชาติไทยข้างบนนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยหลังคาอันที่สองนี้ เป็นของยุโรป ของเยอรมัน ส่วนต้นส่วนของตรงหน้าบันน่ะตรงหน้าต่างตระกูลที่สามก็คือตระกูลของเขมร ฐานล่างนี่เป็นของเขมรตรงกลางเป็นของเยอรมันข้างบนนี่เป็นของทางไทย นี่ส่วนแปลกส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนพระอุโบสถที่แปลกที่ว่าไม่มีหน้าต่าง ไม่มีโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่าง เป็นแต่มีแต่ประตูเข้าโดยรอบทิศทางทั้งหมด มีอยู่16ประตู อาศัยแสงสว่างจากข้างนอกสมัยก่อนนี้ไฟยังไม่มี อาศัยแสงสว่างจากภายนอก การที่หนึ่งประการที่สองได้ อากาศที่ผ่าน เข้ามา พระประธานในพระอุโบสถนั้นเป็นพระพุทธรูปที่ไป เอาแบบมาจากพุทธชินราชถือว่าพระพุทธชินราชนั้นเป็นพระพุทธรูปที่สวยเด่น แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ไป เปิดราชการสงฆ์ที่ภาคเหนือกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้า ไปแล้วตอนนี้ก็เห็นงดงามก็อยากจะได้มาเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชาวอุบล ก็ไปให้ช่างไป ดูแล้วว่าเราสัดส่วนมาไม่มีกล้องถ่ายรูปเหมือนปัจจุบันนี้ วัดมาแล้วก็มา หล่อที่นี่ หล่อที่เอามาหล่อที่เมืองอุบลแล้วก็มาหล่อที่วัดสุปัฏด้วยเป็นประธานเป็นพระประธานในวัดสุปัฏ 2459 นี้คือหล่อพระ หล่อที่ต้นโพทางเข้ามาหล่อ เสร็จเรียบร้อย พระในพระอุโบสถนั้น ที่เรียกอยู่ใน ของอีสานนี่เรียกว่าพระพุทธสัพพัญญูเจ้า แปลว่าเป็นผู้รู้ทุกอย่าง อันนี้ พระประธานในพระอุโบสถ แต่ทางอื่นๆเขาก็เรียกว่าพุทธชินราชอีสาน น่าจะเป็น ที่บ้านเราเรียกว่าพุทธสัพพัญญูเจ้า เป็นพระที่หล่อที่นี่เป็นฝีมือเป็น ผลงานของชาวจังหวัดอุบลราชธานีหอพระเจ้าขาว ก็หอพระเจ้าขาวนี่พระเจ้าขาวก็ถือว่าเป็นพระเจ้า องค์หนึ่งของจังหวัดอุบลที่มีความสำคัญพระเจ้าอยู่ในจังหวัดอุบลนี้มีสี่องค์ เท่ากับ หน้ามณฑปมันมณฑปมีสี่ด้านเหมือนกับหน้าพรหมนะพรหมก็มีสี่หน้า สี่องค์นี้ถือว่าเป็นพระเจ้าที่มีความสำคัญเป็นพระเจ้า ประจำเมือง ประจำวัด ก็เลยทางวัดก็เลยจัดเป็นหอพระเจ้าไว้อยู่ตรงนั้นแหละ มีพระเจ้าองค์เดียวอยู่ในนั้น
จากที่ได้ทราบกันแล้วนะครับ วัดสุปัฏนาราม วรวิหาร เป็นวัดธรรมยุตแห่งแรกของภาคอีสาน และมีหอศิลป์ที่เก็บวัตถุโบราณต่างๆไว้ รวมถึงพระอุโบสถที่ประดิษฐาน พระประธานที่จำลองมาจากพระพุทธชินราช และหอพระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง ขอเชิญชวนผู้ชมทุกท่านมาสักการะและชมความสวยงามของวัดแห่งนี้ ในตอนต่อไปนั้น พวกเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ